สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครอบครัวของเรา อันนี้เป็นหนังสือที่นิดจะทำคุกกี้คริสต์มาสนะคะ อันนี้จะเป็นชุดหลังนะ ชุดแรกนิดเตรียมไว้แล้วในห้องครัวแล้วก็เราเริ่มจุดเทียนกันแล้วนะคะ เทียนดอกแรกอาทิตย์แรก ก็ตั้งแต่วันที่1ตรงกับวันอาทิตย์พอดีเลยนะ ก็เป็นดอกแรกนะคะ Erster Advent แล้วก็ เริ่มตกแต่ง คือวันนี้เราจะตกแต่งต้นคริสต์มาสนะ แต่ว่านี่จะเริ่มต้นจากการทำขนมคุกกี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักเที่ยงหรือว่าบ่ายๆอะไรเงี้ย ค่อยให้โนแมนออกไปเอาต้นคริสต์มาสมานะ ก็ล้างถาดนะคะ เตรียม แล้วก็ ของที่ต้องใช้ทำขนมคุกกี้นะ ขี้เกียจวิ่ง เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดินนะคะ ก็เลยเอามาตั้งไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยเนาะที่จะต้องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโมนถั่ว คือนิดซื้อเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ตอน เดือนที่แล้วแล้วนะ ก็คืออะไรลดราคาค่อยๆซื้อนะคะ นุกกัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น้ำตาลกลิ่นวานิลานะคะ แบบธรรมดาแล้วก็แบบเข้มข้นคือต้องใช้นะ แบบนี้นะคะ ก็จะหอมมากๆเลยถ้าเราผสมกัน ตัวเครื่องก็เตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวนี้จะทำสูตรนี้เป็นสูตรแรกนะคะ เพราะว่าน้องซาร่าบอกว่าอยากลองสูตรใหม่ๆบ้างนะ น้องเลือกเอาไว้2สูตรนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีอะไรใหม่ๆบ้าง แล้วก็แต่ว่านี้คงไม่ได้บอกสูตรหรือว่าทำให้ดูนะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นคลิปยาวนะคะ ก็ไม่ใช่คลิปทำขนมเนาะแต่ว่าเป็นหนึ่งวันของเราแทนนะคะ แล้วก็อันนี้นิดสั่งมาใหม่เซตหนึ่งนะ อันนี้เป็นเซตใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ประเดิมปีนี้นะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นรูปร่างอะไรบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นรวมมิตรก็ได้ ส่วนอันนี้เป็นของเก่านะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนิดโละนะคะ ให้เพื่อนไปเนาะ เพราะเพื่อนมีลูกน้อยนะคะ แล้วอีกอย่างน้องเพิ่งย้ายมาก็มีไม่เยอะนะ นี่ก็ให้ไปไม่กี่อย่างเองเนาะ เฉพาะที่ซ้ำๆนะคะ ก็แบ่งๆกันไป แล้วก็วันนี้จะทำ Nussecken อีก2ถาดนะ เพราะว่าของป๊า1ถาดนะคะ แล้วก็อีก1ถาดนี้ก็จะเอาไว้กินในครอบครัว แล้วก็แบ่งขายด้วยส่วนหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่ในตู้เย็นยังมี2แพ็คนะคะ นี่ซื้อมาทั้งหมด3แพ็ค แล้วก็มีเนยเค็มนะคะ แล้วก็เนยหวานปกตินะ ก็ใช้ของยี่ห้อนี้เพราะได้ลดราคามาดีงามมากเลยนะ นี่ได้มา ก้อนละ1ยูโร99แล้วก็มีอย่างเนี้ย อันเนี้ยอาจจะแพงหน่อยนะ เพราะว่าอยู่ที่400กรัมนะคะ ก็เอาไว้ทำขนมได้เหมือนกันนะ หรือว่าเอามาทอดโรตีนะคะ ก็อร่อย แล้วก็อันนี้เป็นเนยที่นิดอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ3ก้อนนี้ อันนี้ก็คือนิดจะทำวันนี้ แล้วก็อันเนี้ยอาจจะทำเย็นนี้ก็คือทำต่อๆไปไว้ง่ายนะ ถ้านิดมีเวลาวันนี้ ทำได้กี่อันก็ทำเท่านั้นนะคะ ส่วนอันนี้นิดเอาออกจากตู้แช่แข็งนะ ก็เอาไว้ทำวันพรุ่งนี้ต่อเลยนะคะ แล้วก็คือเนยอันนี้จะมีประมาณ25ก้อนนะ นี่ค่อยๆทยอยซื้อนะคะ ไปซื้อทีละ5ก้อนบ้าง เวลาไปซื้อกับโนแมนก็โนแมน 2-3 ก้อน แล้วก็นิด5ก้อนอะไรเงี้ย ก็คือค่อยๆทยอยซื้อ แล้วก็ เพื่อนซื้อมาให้ 5ก้อนนะ แต่ว่าอีกคนละยี่ห้อนะคะ ใช่ไหมนี่จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งก็ฝากเพื่อนซื้อ5ก้อนนะ เพราะว่าเพื่อนคือแต่ละร้านอ่ะเขาจำกัดนะ บางร้านบอกว่าให้แค่คนละครอบครัวละ5ก้อน บางที่ก็ไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่เราเลย ก็นั่นแหละเพื่อนนิดโชคดีนะ ได้มาแบบว่า10กว่าก้อนเลยนะคะ วันนั้นก็เลยจัดมาให้นิดด้วย5ก้อน เพราะว่านิดทำคุกกี้เยอะมากเลยนะ แต่ละปีอะ วันนี้ตั้งใจว่าจะทำ3-4อย่างนะ แต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ เพราะตอนนี้ก็ทุกคน 9:41 นิดเพิ่งกินอาหารเช้ากันเสร็จนะ แล้วก็เตรียมของทุกอย่างเคลียร์พื้นที่ เอ้ย ทุกคนนิดลืมบอกเลย นิดขายเครื่องนินจาไปแล้วนะ <laughs> ขายให้ใคร ขายราคาถูกๆให้แม่นิดเองนะคะ เพราะแม่บ่นว่าอยากได้อบไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆอะไรเงี้ย ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวนิดขึ้นภาพให้ดูนะ แล้วนิดก็เลยสั่งมาใหม่นะคะ แต่ว่าของนิดยังไม่มานะ นิดให้แม่ไปเป็นรุ่น 11 in 1 นะคะ ส่วนนิด ที่สั่งมาใหม่น่าจะ 14 เนาะ multi นะคะ in 1 ก็คือได้หลายอย่างแล้วก็ใหญ่กว่าเดิม ก็นี่แหละ นิดก็เลยเอาเครื่องทำขนมไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเครื่องใหม่มาเดี๋ยวดูที่ก่อนเนาะ แล้วก็ตัวพาสต้าเนี่ย ก็คือต้องย้ายนะคะ ตอนแรกมันมี 4-5 ขวดนี้ก็ค่อยๆทยอยให้มันหมดเนาะ แล้วก็ว่าจะไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็อยู่นี่อีก2ขวดนะ ก็แอบไว้ คืออันนี้มันจะเข้าล็อกพอดีเลยนะคะ ก็เลยย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็อันนั้นเป็นแป้ง Vollkorn เนาะ สปาเกตตี้กับเป็นพาสต้าแบบ Vollkorn นะคะ ส่วนที่อยู่มุมเนี้ยก็คือไม่ใช่ Vollkorn สปาเกตตี้ข้างหลังก็ไม่ใช่แบบ Vollkorn นะ ก็คือแบบแป้ง whole wheat นะคะ แล้วก็ที่เปลี่ยนแปลงนะนี่ลืมให้ดูนะคะ นี่เลยนี่ได้ชั้นมาแล้วที่ตอนนั้นนี่ถ่ายให้ดูว่าเราสั่งชั้นมาแล้วก็จะเอาใส่ในตู้นะคะ เราได้มาแล้ว แต่ว่านี่เลยมันจะเป็นสีใสแบบนี้นะ ก็เลยเปลี่ยนนะคะ เอา2ชั้นที่สั่งมาก็คือ2อันนี้แหละเอามาไว้ในตู้นี้ แล้วก็เอา ชั้นที่อยู่ตรงนี้มาไว้ในนี้ให้มันเข้าเซตกันนั่นเองนะคะ แล้วมันก็แบบพอดีเลยอะทุกคนดูสิ สำหรับทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าผสมเวลาเพื่อนๆมานะคะนี่ทำน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมอะไรเงี้ยก็ใส่ในโหลนั้นได้ แล้วก็มีแก้วไวน์แก้ว Sekt หรือว่า เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แก้วน้ำดื่มของเรานะคะ แล้วก็แบบรวมๆคือข้างล่างมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะนี่ก็เลยแบบเอาไว้แบบรวมๆไปเลยนะคะ แล้วก็ตู้นี้ก็เหมือนกันนะก็รวมๆเหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็ข้างบนจะเป็นเซตเดียวกันแบบขาวๆเนาะไม่ค่อยได้ใช้นะคะแล้วก็เนี่ย คือมีที่ประมาณนี้นะคะก็เลย <laughs> แต่ว่าถือว่า โล่งขึ้นเยอะนะนิดว่ามันขยับขยายไม่แน่นเหมือนตอนแรกนะคะแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะนิดเอาของบางอย่างที่มันไม่เกี่ยวกับเซตเนี้ยออกแล้วก็เนี่ยให้มันเป็นเซตเดียวกันนิดก็รู้สึกว่ามันสวยกว่านะ มีแต่อันเนี้ยที่ไม่เข้าเซตแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ไม้จิ้มฟันแล้วก็เซตข้างล่างคือเนี่ยบิ่นไป อันนึงแล้วนะนี่ไม่แน่ใจว่านี่ซื้อมาใหม่หรือยังนะคะอันใหญ่อะบิ่นไปอันนึงนะโนแมนทำ เดี๋ยวต้องดูนะคะนิดทิ้งไปแล้วใช่แล้วแล้วนิดก็ซื้อมาใหม่ <laughs> เพราะว่าจำได้ว่านิดเอาใส่กากหอยข้างนอกนะ เพิงหลังบ้านนะคะแล้วก็อันนี้ทุกอย่างอันนี้โอเคนะอันนี้ก็เนี่ยแม่กลัวมันบิ่นนะคะเวลาโดนอะไรเงี้ยนะเพราะว่าที่มันแคบแต่ว่าตอนนี้โอเคแล้วนะค่อยๆขยับขยายนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นที่ เมนูทำอาหารหรือว่าขนมต่างๆคือนี่เป็นคนที่แบบบ้ามากเลยอะพวกสูตรทำอาหารอะไรเงี้ยแล้วอย่างเมื่อก่อนอะ YouTube ไม่มีเนาะนี่ก็ซื้อหนังสือทำอาหารไทยมานะคะเพียบเลย ส่วนหนึ่งที่นี่ทำอาหารเป็นเพราะว่าอาหารจากในหนังสือเลยนะ <laughs> แล้วก็ มีห้องใต้ดินอีกนะคะข้างบนก็เป็นเซตของ Tupperware หรือว่าบ้านเราก็เรียก Tupperware เนาะประมาณนี้นะคะ ก็ชอบมากเป็นอะไรที่บ้านะทุกคนชอบแบบหมดเงินไปเยอะมากสำหรับเซตพวกเนี้ยคือนิดมีเยอะจริงๆนะว่าง่ายๆในหนังสือที่เขามีขายอะแทบจะไม่มีอันไหนที่นิดไม่มีนะ <laughs> เพราะว่าสั่งเยอะเหลือเกินนะคะ ข้างล่างนั้นก็ใช่แบบหลายๆอย่างเลยนะเนี่ย นี่ก็ใช่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ยคือเกือบจะแบบ ว่าง่ายๆ 80% นะในตู้นี้ก็คือใช่นะคะแล้วก็ ยังมีที่ยังไม่ได้แกะใช้อีกห้องใต้ดินก็ประมาณ1ตู้เลยอะทุกคน ก็คืออย่างที่บอกว่าซื้อมาตุนไว้ก่อนนะคะตอนนี้ Tupperware ก็ ล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่าขายของแพงนะคะ ได้ยินว่าอย่างนั้นนะแต่ก็ยังไม่ได้ ดูข่าวจริงจังนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากได้อะไรก็สั่งอินเทอร์เน็ตได้อยู่ โอเคค่ะให้ดูตรงนี้คร่าวๆวันนี้ยาวเลยนะแม่บ้านเนาะ แล้วก็ของที่นี้ไปซื้อมาตุนนะคะก็มีพวกแป้งกระดาษอบขนมนะคะ ที่ลองนะมันจะต้องใช้เยอะมากเลยนะคะทุกปี ก็ซื้อมาเพิ่มแล้วก็ช็อกโกแลตต่างๆคือเยอะเหมือนกันแล้วก็พวกแยมนั่นเองเนาะสำหรับทำ ใส่ในไส้คุกกี้นะคะแล้วก็น้ำตาลทรายป่นนะ แล้วก็อันนี้เป็นกระปุกนะคะที่นิดสั่งมาเมื่อปีที่แล้วเนาะอันนี้ปีที่แล้วหรือปีก่อนปีก่อนนู้นนะ แล้วก็อันนี้อันเก่านะคะอันเก่านี่เหลือไม่เยอะแล้วนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหายนะคะ แล้วนิดบ่นให้พ่อสามีฟัง <laughs> แกก็เลยเอามาให้นะแกน่าจะชอบกินขนมคุกกี้แบบนี้นะคะเนี่ย ที่ซื้อตามร้านน่ะ แล้วแกก็เลยเก็บกระปุกให้แล้วก็เอามาให้นี่ประมาณน่าจะ 3-4 อันเลยทุกคนคือเอามาให้เยอะอยู่นะคะ อันนั้นก็น่าจะใช่นะที่พ่อสามีนิดเอามาให้นะคะ แต่ว่าไม่มั่นใจแล้วอะ <laughs> แล้วก็ในนี้ก็ยังมีอีกนะ ก็คือมันมีเยอะนะคะ โอเคค่ะทีนี้นิดก็จะเริ่มทำขนมแล้วสูตรแรกเราจะต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน30นาทีแล้วเดี๋ยวนี้จะเริ่มทำ Nussecken นะคะ เริ่มแล้ว เละเทะนะ เนยนะคะ ก็คือนิดเอาออกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะถ้าเอาใส่ในตู้เย็นมันจะแข็งมากนะคะก็เลย ปั่นไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นตัวแป้งอันแรกของเรา ทีนี้เราก็จะต้องเอาใส่ในตู้เย็นไว้ 30 นาทีนะคะ ตัวปั๊มของนิดก็มีอยู่นู่นนะ น่าจะมีอันเก่าด้วยแล้วก็อันใหม่นะคะ ก็จะใช้ทั้งคู่เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่า Nikolausstiefel ก็เป็นรองเท้าของซานตาคลอสนั่นเอง น้องซาร่าอยากทำนะคะ เสร็จแล้วตัวแป้งเราฟูใช้ได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ไม่มีเนยนะคะ ตัวนี้เรียกว่า Schaumkringel ก็คือจะเป็น ตัวแป้งเขาจะฟูๆนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใส่ ในกลวยนะคะ แล้วก็ บีบให้เป็นกลมๆ นี่นิดเตรียมกระดาษเอาไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็อบแต่ว่าก่อนอบเราจะต้องโรยหน้าตาตามที่เราต้องการนะคะ ที่นิดมีน้ำตาลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวว่ากันทีหลังนะคะ ก็ได้แล้วอีกหนึ่งสูตร
Deins war am besten.
น้องซาร่ามาช่วยบีบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะได้ทำอย่างอื่นต่อ จะได้ประมาณ <laughs> น่าจะ2ถาดอยู่นะ เพราะว่า เขาใหญ่นะคะ เปลืองเนื้อที่ในถาด นี่เป็นถาดที่2ของตัวขนม Schaumkringel ก็นิดไม่คิดว่าเขาจะฟูขนาดนี้นะทุกคน เหลืออีก4นาทีจะเสร็จ เนี่ย ไม่งั้นนี้จะใส่กลวยหรือว่าปากเล็กๆนะคะ แล้วก็บีบ แต่ว่าโดยรวมแล้วดูดีนะ น้องซาร่าบอกว่าตัวแป้งอร่อย <laughs> เลียนิ้วเมื่อกี้ อันนี้เป็นคุกกี้ Nussecken เราก็ต้องใช้ส้อมทิ่มนะคะ ช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะเอาเข้าเตาอบ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะฟูตรงกลางๆนะ ทิ่มให้ทั่วๆแล้วเดี๋ยวเรา อบประมาณ นี่จะอบ 15 นาทีก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆดูนะคะ เรื่อยๆ
สวัสดีค่ะ
สาวน้อยมาแอบชิม เสียงกรอบได้ยินไหมทุกคน อุ้น อร่อยไหมลูก ได้แค่นี้นะ เพราะว่า สูตรแป้งถ้านิดจำไม่ผิด 175 กรัมหรือเปล่า
Wie heißt nochmal diese gelbe Teig, die du immer auf dieser Fläche machst, die du dann so in einen Kreis machst und die du dann faltest so. Und dann machst du so eine weiße Creme rein.
ขนมเบื้อง
Mhm. Genau so schmeckt es.
เอ๊ะ
Mhm.
น้องซาร่าบอก แม่
Schmeckt richtig lecker.
อร่อยเหมือนขนมเบื้องเลย เพราะว่าใช้ไข่ขาวไข่แดงด้วยนะคะ ใช้ไข่แดง3ฟอง ไข่ขาว2ฟองตีให้ฟูเลยนะ แล้วก็เอาไปปั่นนะคะ ประมาณ 10 นาที แล้วก็ใส่แป้ง แล้วก็ปั่นต่อจนเข้ากัน สูตรไม่ยากเลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่านิด บีบวงใหญ่ไปนะคราวหน้าต้องใช้วงเล็กๆนะคะ หรือว่าห่างๆหน่อย น้องซาร่าเป็นคนบีบนะ นิดบีบอันแรกไม่แน่ใจว่าอันไหนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่เหลือให้น้องซาร่าบีบ แล้วก็ตัวแป้งเขาคืออันเนี้ยพังนะทุกคนเมื่อกี้ที่บีบนิดก็เลยใช้ตัวนี้แทนนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ผึ่งร้อยให้แห้ง เดี๋ยวนี้ให้ดูนะ สงสัยจะต้องทิ้งนะคะ ของ Tupperware เหมือนกันใช้นานแล้วนะ เนี่ยเขาก็เก่าแล้วนะคะ เขาแตกตรงช่วงที่เย็บเนี่ยนิดไม่แน่ใจว่าจะเย็บได้ไหมหรือว่าต้องทากาว เดี๋ยวดูก่อนละกัน อาจจะต้องเอาไปซักนะคะ หรือว่าขยี้ตากแห้งก่อนแล้วก็อาจจะต้องซ่อม ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ทิ้งไปนะ อันนี้เป็นพุดดิ้ง Plätzchen เสร็จแล้วนะ ถาดแรก คือนิดรีบไปหน่อยนะคะ ลืมเอาเนยใส่ไมโครเวฟนะ เขาก็เลย เป็นหยักๆแบบนี้นะคะ ตรงขอบ เพราะว่าตัวเนยเขา เป็นอุณหภูมิห้องนะนิดลืมนะคะ แต่ก็ โอเคอยู่นะ อันนี้เป็นถาดที่สอง ตัว Nussecken นิด เคลือบช็อกโกแลตแล้วนะคะ ตรงขอบ น้องซาร่าทำไปชิมไปนะ นี่เลย เพิ่งไปเอาเข้ามานะ คือนิดเอาวางไว้นอกบ้านเพราะว่าอากาศเย็นนะคะ วันนี้คือติดลบอะหลังคาก็จะมีแบบ ตอนนี้คือเขาเริ่มละลายแล้วแหละ แต่ว่าเมื่อเช้าอะก็คือเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ก็ต้องเอาใส่กล่องให้หมด อันนี้เป็นถาดแรกนะ แล้วก็อันนี้เป็นถาดที่สองนะคะ สังเกตว่าตัวถั่วเขาเป็นคนละแบบนะ อันนี้เป็น Haselnuss ผสมถั่ว Mandel นะคะ ถั่วอัลมอนด์ ส่วนอันนี้เป็นถั่วอัลมอนด์ป่นกับหยาบนะ นี่จะใช้แบบครึ่งๆตลอดนะคะ แบบหยาบกับแบบป่น เพราะว่าเขาจะได้แบบ อร่อยนะ ก็คือ ความชอบส่วนตัวนะคะ ก็จะใช้แบบนี้แบบผสม ยังเหลือข้างนอกอีกนะ เดี๋ยวนี้พาไปดูนะคะ น้องซาร่ากำลังทำ เคลือบน้ำตาลนะ ตัว นิโคลาส อะไรนะเมื่อกี้ <laughs> ลืมไปเลยอะ Nikolaus Schuhe ใช่ไหม อ่ะ Nikolausstiefel รองเท้านะ คือ Schuhe ก็แปลว่ารองเท้า Stiefel ก็แปลว่ารองเท้า แต่ว่าจะเป็นรองเท้าบูทนะ ประมาณนั้นนะคะ รองเท้าบูทของ ซานตาคลอส นี่ก็เป็น Nussecken ที่เหลือ แล้วก็ขนมที่น้องซาร่าทำนะ แต่ว่านิดราดช็อกโกแลตนะคะทำเป็นแบบ อีกสไตล์หนึ่งนะ นิดกำลังผัดเพสโต้ทำง่ายๆนะคะ เป็นซอสสำเร็จรูปแล้วก็มีตัวแฮม แล้วก็มะเขือเทศนะ เป็นเพสโต้มะเขือเทศนะคะ แล้วพาสต้าเนี่ยนิดต้มเอาไว้2วันแล้วนะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าน้องซาร่าบอกว่าจะกินแล้วก็ไม่กิน นี่แหละเป็นเหตุผลที่นิดต้องทำเมนูด่วนๆแบบนี้นะคะ ก็กินได้ประมาณ2คนนะ น้องซาร่าไม่แน่ใจว่าจะกินด้วยหรือเปล่า ส่วนน้องฟิโอน่าจริงๆกิน KFC ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็นะ ของเหลือนะคะ วันนี้ก็เอามา แปรรูปแบบนี้ ง่ายที่สุด โอเคนี่ก็จะปิดเตานะ แล้วก็ นู่นเลยน้องซาร่ากับโนแมน กำลังตั้งต้นคริสต์มาสนะคะ ส่วนขนมของเราวันนี้ทำได้5อย่างนะ อยู่ข้างนอกนะคะ ตรงนี้ก็อย่างที่เห็นว่า2อย่าง แต่ว่าอันเนี้ยกินไปหลายชิ้นอยู่นะ ก็สูตรน้อยด้วยนะคะ ก็โอเคนะ ได้อยู่
Das erste Glasding hängt schon da im Baum.
น้องซาร่าบอกว่า เนี่ยที่เราไปทำมานะ แขวนแล้ว1ชิ้นแรก โอ้ ย
Welches werde ich als nächstes machen?
Cool อันนี้ wer hat das gemacht? อันนี้น้องซาร่าทำเหรอ อันนี้น้องซาร่าทำ แล้วก็
Welches werde ich als nächstes machen?
Egal มีนิดทำ แล้วก็โนแมนทำนะคะ ส่วนของน้องฟิโอนาวันนั้นฟิโอนาไม่ได้ไปด้วย อันนี้ของนิดทำ ก็เลย น้องซาร่าทำให้อย่างที่บอกนะคะ ขอเขาว่าทำได้ไหม ก็ทำได้นะ มีงานกิจกรรมนะคะ ในเมืองวันนั้นเขาก็เอามาให้ทำเราก็เลยได้ทำนะ เป็นแก้วนะคะ ใช้แก้ว คือเขาจะมีแก้วให้คนละชิ้นตามภาพเลยนะ แบบสี่เหลี่ยมบ้าง แบบรูปบ้านบ้านบ้าง แล้ว เนี่ยเราก็ทำตามอย่างที่เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นของน้องฟิโอนาน้องซาร่าทำให้นะคะ ก็เป็นต้นคริสต์มาส แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีรูนะ เพื่อให้เราแขวน บนต้นคริสต์มาสได้นะคะ น้องซาร่ากำลังมัด นี่ก็เป็นอย่างสุดท้ายที่เราทำวันนี้ เหนื่อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด5อย่าง แล้วนี่ก็เป็นถาดสุดท้ายนะ 10 นาทีสำหรับคุกกี้ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเขายังร้อนอยู่ ซุปเปอร์ลูก เก่งจังเลย เห็นไหมน้องซาร่าเขาทำเก่งนะ เขาทำบ่อยแล้ว เข้าใจทำ ถูกลิซี่ข่วนเมื่อกี้ ต้นคริสต์มาสของเราก็ยังไม่เสร็จนะ ไม่รีบนะคะ ตอนนี้บ่าย 3ทุกคน 5 อย่างตั้งแต่เช้านะ ยันตอนนี้เลย ต้นคริสต์มาสของเราก็ประดับเสร็จแล้ว ก็คิดว่าจะไม่แต่งเติมอะไรแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าต้นเขาจะเอียงๆนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ส่วนขนมคุกกี้ของเราก็เสร็จแล้ว 5 อย่าง แต่ว่าวันนี้มีสูตรเบิ้ลนะคะ ก็คือ Nussecken นั่นเอง นู่นเลยนะ หูหน้าตาน่ากินบอกเลยทุกคนนี่ชิมไปแบบนิดเดียว คือมันแบบว่า <laughs> ช็อกโกแลตมันหลุดได้ง่ายนะ ก็เลยได้ชิมนะคะ แต่ว่ารู้อยู่แล้วนะว่าอร่อย ส่วนอันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ น้องซาร่าโนแมนชิมกันไปหลายชิ้น เหลือไม่กี่ชิ้นเองนะ แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ ก็คือมันเต็มนะ นี่กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะบีถ้านิดปิดฝา ก็เลยเอาไปไว้กับอันนู้นนะคะ ครึ่งครึ่ง หน้าตาน่ากินมากเลยอะ แต่ว่าไม่กินนะ เดี๋ยวนี้จะไปเดินในเมืองนิดนึงนะคะ ไปหาอะไรกินกันเป็นมื้อเย็น โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ ดูบ้านหลังนี้ ตกแต่งเยอะสวยมากเลยค่ะสองหลังติดกัน ข้างหน้าเราเป็นงาน ที่เราจะมาหาอะไรกินนะนิดพาดูแป๊บหนึ่งนะคะ หุย งานหนักเลยนะเนี่ย
Auto.
มี Geschenk
Und das ist sogar Weihnachtsmann.
โอ้มีซันตาคลอสด้วยอยู่ข้างใน ได้ยินเสียงเพลงไหมทุกคน ไม่รู้ว่าจะให้ดูได้หรือเปล่านะคะ คนเยอะด้วย อร่อย เขาเรียกว่า Käsekrainer อะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนนี่เพิ่งกินครั้งแรกนะเนี่ย คือเป็นไส้กรอกไส้ชีสอะ น้องซาร่ากินเฟรนช์ฟราย คือ <laughs> ซื้อไปฝากน้องฟิโอน่าด้วยนะคะ ขนมปัง คนเยอะนะก็เลย จะเอาไปกินที่บ้านนะคะ แต่ว่าก็เดินกินกลับไปถึงที่รถแหละสงสัย อร่อยอะ